ทุกครั้งที่คุณอารมณ์เสียหงุดหงิด ทุกครั้งที่คุณโมโหหงุดหงิด ทุกครั้งที่คุณกำลังเกรี้ยวกราดโกรธ หรือพูดในสิ่งที่ไม่ดี ขยี้ผู้คนทำร้ายผู้คน ทุกท่านจำไว้นะ บุญคุณมันรั่วครับ นะ จิตวิญญาณคุณเมอร์คาบ้านะ จิตวิญญาณของคุณเขาเรียกว่าเมอร์คาบ้ารูปทรงหกเหลี่ยมมุมเนี่ยมันหมุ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 นเนี่ยกลายเป็นทรงกลมเนี่ยมันรั่ว พอมันรั่วแล้วปั๊บนะฮะ มันจึงส่งผลทำให้คุณเป็นคนที่มักจะห้ามความคิดตัวเองไม่ค่อยได้ ไม่ได้อยากคิดเลว ไม่ได้อยากคิดไม่ดีนะ เปล่านะ แต่มันมาเอง มันผุดขึ้นมาเอง เพราะเราเป็นคนที่ขี้บ่น ขี้พูด ขี้ยุ ขี้ยง นะครับ เยอะทุกท่านครับ จำไว้ นะฮะ ชั้นวาจาของเราจำไว้นะฮะ ทำไมผมเคยสงสัยนะทุกท่าน ทำไมทางพระจึงสอนว่ายิ่งปฏิบัติเนี่ย เขาจะไม่ได้พูดอะไรมาก ถึงพูดจะพูดสิ่งที่มีสาระ จะไม่พูดเรื่องที่แบบว่า มันไร้ประโยชน์ไม่ นะ ยกเว้นแบบว่าพูดแซวเล่นนะฮะ แซวเล่นๆในวงจำกัดของพวกเราอันนี้ได้ แต่ไม่ใช่เที่ยวพูดสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะการพูดแบบนี้ฮะ พูดแบบกระจายไปเรื่อย มีความทุกข์ก็ระบายไปเรื่อยนะ มีความอึดอัดกดดันก็เที่ยวเพ่งพรายบอกคนนั้น คนนู้น คนนี้ไปเรื่อย ทุกท่านจำไว้นะฮะว่า จิตวิญญาณคุณหรือเมื่อคาบ้าคุณมันรั่ว กุศลจะไหลรั่วครับ จะกลายเป็นคนที่ห้ามจิตและความคิดไม่ค่อยได้ เหมือนการเป็นคนที่แบบว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้